สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้เนาะ ตอนเย็นของวันที่ 29 มีนาคม 2567 เนาะ แม่เพ็ญก็กับน้องคำแพง พี่พหัสก็อยู่ที่หนองคายเนาะ อยู่ที่ตรงที่พระธาตุกลางน้ำเนาะ นี่ค่ะ กำลังจะไปไหว้พระอยู่พระธาตุนั่นละค่ะ คือสิบ่ลงดอก ย้านคำแพงเนาะ ย้านเรือ เพราะว่าฟ้าครึ้ม ย้านฟ้าลมเนาะค่ะ ลมมา ย้านฟ้าลมมาถืกจังหวะเนาะ บ่อยากลงเรือตอนนี้ เพราะว่าฝนตกมาแต่อุดร เมื่อกี้แข่งฝนมาแฮง แฮงแฮงค่ะ คำแพงกับพ่อเพิ่นหยอกกัน ไปไหว้พระอยู่นี่กับพ่อก่อนเนาะ เดี๋ยวเทื่อหน้าอากาศดีแจ่มใสค่อยไปไหว้ก็ได้เนาะ อยู่นี่ไหว้สาธุ อยู่นี่ไหว้สาธุนำเพิ่นก็ได้เนาะ เพิ่นก็รับรู้แล้วล่ะเนาะ เฮามาฮอดมาถึงเพิ่นแล้ว พระธาตุกลางน้ำเนาะ อยู่ที่อำเภอหนองคาย จังหวัดหนองคาย แม่เพ็ญก็ถ่ายเอาบรรยากาศที่ริมโขงอำเภอหนองคายไว้ เพื่อจะเอาแนวทางขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องเนาะ มื้ออื่นบางเทื่อจะบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิป เพราะว่าจะตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อพระไสย แล้วก็จะได้เดินทางกลับลาวเลยเนาะ ขึ้นรถไฟก็จะบ่มีสัญญาณจั่งซี้นะ ก็สิยากคำแพงแหน่ ก็หลายๆ อย่างประกอบประสานกันเนาะ อาจจะบ่ได้ลงคลิปให้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะ มา ถ้ามาอาจารย์ใดเซียนใด แม่เพ็ญก็จะลงอาจารย์นั้นเซียนนั้นให้ มาไหว้พระนำแม่น้องคำแพงและน้องคำแพงพี่พหัสเด้อจ้า FC ทางช่อง วันนี้วันศุกร์ ขอให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจ ขอให้สุขทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ สุขสมอุดมสมบูรณ์ ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ แม่เพ็ญบ่ฮู้เด้ แม่เพ็ญคิดว่าอันพระธาตุกลางน้ำนี่นะ อยู่ทางอำเภอท่าบ่อเด้ แม่เพ็ญบ่ฮู้ว่าอยู่นี่ มาตลอดบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามาช่วงน้ำขึ้น อ๋อ แม่น มาช่วงน้ำขึ้น มานี่ตลอดแต่บ่เห็นพระธาตุกลางน้ำเนาะ จ้ะ ก็เลยบ่ฮู้ น่าจะมาช่วงน้ำขึ้นบ่เห็นเนาะ นี่น้ำมันลดค่ะ มีดอน มีเกาะ มีทราย ดอนทรายค่ะ ดอนทราย ฝั่งลาวเขาเจ้าก็ดูดทรายคือกันเนาะ ดอนทรายเป็นเกาะกั้นกลาง ระหว่างสองฝั่งโขง เดี๋ยวแม่เพ็ญไปเบิ่งลอตเตอรี่ให้ FC ก่อน ว่าจะมีบ่เนาะ เพิ่นสั่งมาว่าขอ 92 เด้อเนาะ แถมค่ะ แถมครีมค่ะเนี่ย ฝนตกมาแล้ว ฝนตกมาแล้ว สวัสดีค่ะแม่ มี92บ่ค่ะ
92
โอ้นี่เด้โอ้
แจ็คพอต
อ๋อ 492
เอาละจ้า
จ้ะเก้าชุดละจักบาทจ้ะ
200ค่ะสองใบ
200ถ้วนบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ
นี่จะเป็นสองใบ
แล้วก็
ตัวไหนครับ
มี93บ่
93หลัก9อยู่แค่นี้นะครับเหลือ
แล้วเก้า
97กับ99กับ
ถ้า 39มีอยู่
92
มี 39
39ได้ไหมล่ะ
สาม
739โอ้เอา 739เนาะ
เออ มาคือกี่เลย
ไหนครับใบละ 100
เพิ่นบอกให้มาสาม
939
นี่ค่ะ
9
นี่ค่ะเอา939 939เอาติดเก้าเนาะ
ติด9
83บ่มีแม่นบ่
83 83 83หมดแล้วครับ
83 ไม่มี
อ๋อ
หลัก8อยู่แค่นี้นะครับ
83ว่าจะตามเลขฝันงวดที่แล้ว
83
ตามไว้ เพราะว่าเลขมันออกนำก้นตลอด83บ่มีเอา93ซะเออ39 93นี่ซะ
เอาอีกชุดหนึ่งบ่
ค่ะ เอาอีกชุดหนึ่งค่ะ
เอาชุดหนึ่งโอเค
74ชุดหนึ่งสามเอา374ค่ะ
374
จักชุดแล้วค่ะหาแล้วบ่
หนึ่ง
หก
สองสามสี่ห้า
ห้าชุดพอดี โอเค เอาห้าชุด พอดี1,000 บาทเนาะ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวโอนให้
มันเป็น 4ชุดครับอันนี้แบบนี้ใบเดียวด้วย
เป็นสี่
สองสี่
เลขชุดเป็นสี่ชุด แต่ว่าเลขใบเป็นสองก็พอดีเป็น 10 ใบ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยว ครับก็เป็น
เป็น10
โอเ
10 ใบพอดี
ใบ
ค
ครับ
ขอให้หมานให้ปังเด้อ มาตลอดหนูบ่ฮู้ว่าแม่นอันพระธาตุกลางน้ำอยู่นี่ คิดว่าแม่นอยู่ทางท่าบ่อว่าซั่น
ไม่
มาตลอดเด้
หนองคายน้อง
แม่นอยู่มาแม่นหนองคายคิดว่าแม่นอันอยู่ท่าบ่อว่าซั่น
แมน หนองคายแล้วบ่
เขาไม่ใจศรัทธาเนี่ยเขามาขอพรขออย่างนี้เสียคนที่ว่าเขานับถือเขาศรัทธาดีเขามาไหว้เขาขอพรนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ย
ว่าสิลงบ่ลงดอกพยานฟ้าลมมาพอดีฟ้าครึ้มมาก็เลยคิดย้านๆบ่สิไหว้เพลงนี้ก็ได้
ครับ แม่น ไปด้านไหนนี่ก็ไปหอแดง
เอาแม่มาลูก
บ่มี92เด้อค่ะ FC เดี๋ยวจะเอา93แถมให้ไปให้เนาะขายครีมให้เพิ่นแล้วแถมลอตเตอรี่ให้เพิ่นจังนี่ ก็จะได้แถมให้เพิ่นเนาะ โอเคค่ะ ได้มาแล้ว 1,000 บาท แต่ละงวดซื้อหลายว่าซั่น ก็ยังไข่ก็ยังถูกแน่พูนกำแพงกับพ่อไหว้พระอยู่เนาะ เดี๋ยวจ่ายตังก่อนจะเข้าเนาะค่ะ พระธาตุ ล่าหนอง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายเนาะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญก็ได้มีโอกาสมาไหว้หลายๆครั้งเนาะ แต่ว่าบ่ได้เข้ามาไหว้ขอพรเพิ่นเนาะ ไหว้ซื่อๆค่ะเนาะ มื้อนี้จะมาไหว้ขอพรว่ะ นี่ค่ะ องค์ปู่ เพิ่นชื่อปู่อีหยังเนาะ ปู่พญานาค
พอแล้วอันนี้พอแล้ว
ปู่นาค
ถ่ายที่มาด้วยแม่ถ่ายไปแล้วเหรอ
แก้วสารพัดนึก อ๋อ
แม่
สาธุ คำไหว้พระธาตุกลางน้ำเนาะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไป
เพราะคำแพงทำอะไร คำแพงทำบุญ อ๋อ สาธุจ้า คำแพงทำบุญบริจาค
เรื่องทำบุญทำบุญ
บูรณะ ข้างใน
ทำบุญมาแล้วเมื่อกี้นี่
แม่นบอก
มาแล้วแมน
ไหว้ข้างในแล้ว
ไปมาแล้ว
อ๋อ ข้างในจ้า เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปแล้วแม่ก็จะเข้าไปไหว้
ใส่ถุงใส่ไม้ลูกใส่ไม้ไม่ถุงข้าง
อนุโมทนาสาธุกับน้องคำแพงเด้อค่ะ
ไม่ถูก
น้องคำแพงทำบุญแต่เล็กโตมาให้เป็นเด็กดีของสังคม เป็นเด็กดีของทุกคน เป็นเด็กเก่ง
เก่งมากเลย
ดูแลพ่อดูแลทุกคนได้เนาะ ก็ดีแล้วแค่นี้เนาะ
ไปไหนลูก
ค่ะ เดี๋ยวไหว้ไหน
ตามอันนู้นน่ะ
โอ้ <laughs> จะมาดูซิเลขธูปมีตัวไหนถูกใจมั่ง อ๋อ มักอยู่ 49 เนาะ 749 อ๋อ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่เพนจะไหว้ปู่ก่อนเด้อค่ะ เนาะ ค่ะ สาธุ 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 ขอให้ลูกให้หลานทุกคน ทั้งเจ้าของช่องและ FC ทางช่องจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต โชคลาภร่ำรวย เงินทองหยิบจับซื้อเสี่ยงโชคตัวใดก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เนาะ เอา สาธุ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้แม่เพ็ญพา FC มาเอาบรรยากาศอยู่ที่อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายเนาะ เที่ยวเอาบรรยากาศเช้าๆ ตะเวนกำลังขึ้นถึงฟ้าค่ะ มีหน้าผากหลาย หน้าผากจนเป็นคลองเนาะค่ะ แม่เพ็ญเป็นคนมักมีหน้าผาก เฮ็ดให้หน้าผากเป็นคลองใหญ่ค่ะ เอาผู้ใดอยากได้โปรเนาะค่ะ โปรโมชั่นครีม ครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ครีมกันแดดผสมรองพื้น แล้วก็ แคลเซียม ยาบำรุงสายตาเนาะ สั่งจองมาได้ค่ะแม่เพ็ญช่วงนี้จัดโปร ผู้ใดอยากสนใจแล้วก็ทักไลน์มาถามได้ บ่ซื้อบ่เป็นหยังเนาะแม่เพ็ญบ่ว่า แต่ว่าเขามาปรึกษาได้ถามได้เนาะเรื่องกะจะซื้อยาบำรุงสายตาหรือว่าแคลเซียมเนาะ ก็เขามาถามได้ปรึกษาได้นะคะ เพราะว่าแคลเซียมยาบำรุงสายตาผู้ใดก็ว่าใช้แล้วดีค่ะ ใช้แล้วดีมาก เอา ใช้จับกล้องบ่ค่อยเป็นค่ะ บ่มีขากล้องเนาะเอามือจับเอา บรรยากาศเช้าๆหมอกครึ้มๆอยู่ที่อำเภอสังคม ฝากด้วย หน้าแม่เพ็ญมันลอก เป็นหยังของมันลอกค่ะ เป็นน้ำเพ็ญแม่เพ็ญใส่อันสบู่อันนั้นล่ะ สีส้มมันเลยลอกค่ะ เนาะหน้าเราบ่มีฝ้าแล้วบ่ต้องไปใช้สบู่สีส้มเด้อค่ะ FC หน้าผู้ใดบ่มีฝ้าบ่ต้องไปใช้เลยสบู่สีส้มใช้สบู่นมข้าวเลยค่ะ FC มันจะได้ปรับสภาพผิวให้ผิวนุ่มนวลเนาะดูอ่อนกว่าวัย เฮ็ดให้ผ้าหน้าดูเด็กขึ้นไปตื่มเนาะ เอาฝาก FC ทางช่องด้วยค่ะ ผู้ใดอยากได้สินค้าตัวใดของเฮาก็สั่งจองมาเลยค่ะแม่เพ็ญยินดีรับใช้บริการให้ FC ทางช่องทุกๆวันค่ะ ค่ะ FC เที่ยวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นช่องน้อยๆเนาะไว้ฝากไว้กับ FC ทางช่องค่ะ ต้องแดดแล้วแห้งหน้าแห้งสีชมพูเก่า ต้องแสงแดดเนาะ ปั่นใส่คอนแทคเลนส์อ้วนแห้งค่ะแม่เพ็ญอ้วนแห้งค่ะตอนนี้ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่60กว่าโลค่ะ ว้าว สวยมากเลย บรรยากาศ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันต่อเนาะแม่เพ็ญเอาภาพบรรยากาศอยู่ที่อำเภอสังคมมาฝาก2คลิปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย